อยู่ตลาดปากน้ำนะครับเพิ่งมาครั้งแรก ตรงนี้เขาเคยจัดงานที่ งานเทศกาลอาหารอันนี้ตลาดนี่ในตลาด เดินมาจากไอ้ BTS ปากน้ำ มีของขายข้างทาง ขากลับนั่งมอเตอร์ไซค์กลับมาเดินไม่ไหวแล้วเมื่อยขา
อะไรจ้าน้ำนายนะจ้า
ก๋วยเตี๋ยวหมูชิ้นหมู
รับอะไรคะเตี๋ยวไหมพี่
จะรีวิวก่อนนะ เมื่อกี้ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวหมูก็น่าสนใจเหมือนกันนะ มันเป็นตลาดสดตรงนี้ ฝั่งขวาเป็นตลาดสดนะ นี่ตลาดสดนะ เก็บเข้าเดินนอกดีกว่า โซนนี้ได้ของกินเยอะโอ้โหตลาดมีตรงนี้มีตลาดอีกทีนึง ตลาดบางอะไรอ่ะ ตลาดบางคลองเหรอ